เจริญพรนะลูกๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความร่มเย็นในใจกับแม่บุญมี วันนี้แม่ไม่ได้มาคนเดียว แต่แม่พาความเงียบสงบและลมหายใจที่เบาสบายมาฝากพวกเราด้วย ลองวางมือถือลง หรือหาที่นั่งที่ลูกรู้สึกผ่อนคลายที่สุด แล้วลองหลับตาลงช้าๆนะลูก สูดหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ราวกับว่าเรากำลังระบายความหนักอึ้งในอกออกไปให้หมด วันนี้แม่มีเรื่องหนึ่งที่อยากชวนลูกคุย เป็นเรื่องที่มันดังก้องอยู่ในใจของใครหลายคน เป็นเสียงตะโกนที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวเราเอง เคยไหมลูก ในวันที่ฝนตกหนักแล้วเราลืมร่ม วันที่รถเสียตอนกำลังรีบ วันที่ทำงานผิดพลาดทั้งที่เราตั้งใจที่สุด หรือวันที่คนรักเดินจากไปโดยไม่มีคำลา จังหวะเหล่านั้นมันจะมีประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวด้วยความเจ็บปวดว่า ทำไมต้องเป็นกู หรือทำไมทุกอย่างมันต้องมาเกิดกับกูคนเดียวด้วย ความรู้สึกนี้มันกัดกินใจเราเหลือเกินนะลูก มันเหมือนโลกทั้งใบกำลังรุมรังแกเรา เหมือนโชคชะตากำลังเล่นตลกเจาะจงเฉพาะที่ตัวเราคนเดียว ความรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดแต่กับกูนี่แหละ คือประตูบานแรกของความทุกข์ที่แม่จะพาลูกๆเดินเข้าไปสำรวจกันในวันนี้ เราไม่ได้จะเข้าไปเพื่อตอกย้ำความเจ็บปวดนะ แต่เราจะเข้าไปดูให้เห็นความจริงว่า ไอ้เจ้าตัวกู หรือตัวตนที่เรารู้สึกว่ามันช่างน่าสงสาร และเป็นผู้ถูกกระทำนี้ แท้จริงแล้วมันคือบ่อเกิดของเรื่องราวทั้งหมดจริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความเจ็บปวดเหล่านั้น เพราะเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม เราก็จะเริ่มมองหาจำเลย และบ่อยครั้ง จำเลยที่เราพบคือกรรมเก่าบ้าง คือคนรอบข้างบ้าง หรือแม้กระทั่งโทษตัวเองอย่างรุนแรง แต่ลูกรู้ไหมว่า ทันทีที่เราตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเป็นฉัน เรากำลังเอาตัวเราเองไปยืนอยู่กลางพายุหมุน เรากำลังสถาปนาตัวตนของเราให้เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลแห่งความทุกข์ ยิ่งเราให้ความสำคัญกับคำว่าของกูมากเท่าไหร่ เรื่องของกู ปัญหาของกู ความซวยของกู น้ำหนักของมันก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น เหมือนคนแบกก้อนหินไว้บนบ่า ยิ่งหวงแหนก้อนหินนั้นว่าเป็นของฉัน มันก็ยิ่งหนักอึ้งกดทับลงมาที่ไหล่ของเราเอง เมื่อความหนักอึ้งนั้นกดทับลงมา สิ่งที่ตามมาคือการมองไม่เห็นสิ่งรอบข้างอย่างชัดเจน เราจะเห็นแต่เงาสะท้อนของตัวเองที่บิดเบี้ยวไปด้วยความน้อยใจ ความจริงประการหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ และเป็นสัจธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่พันปี ก็คือ สิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยปราศจากต้นตอ เรื่องราววุ่นวายที่ดูเหมือนจะพุ่งเป้ามาที่ลูกในวันนี้ แท้จริงแล้วมันคือผลลัพธ์ของกระบวนการที่ซับซ้อนและยาวนาน ลองจินตนาการดูนะลูก เหมือนเราปลูกต้นไม้ ถ้าเราหว่านเมล็ดพริก เราก็ย่อมได้ต้นพริกที่ให้รสเผ็ดร้อน เราคงไม่สามารถคาดหวังให้มันออกผลเป็นมะม่วงหวานหอมได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มันคือผลที่สุกงอมมาจากเหตุที่เราหรือปัจจัยแวดล้อมได้กระทำไว้ อาจจะเป็นการกระทำในอดีตที่ไกลแสนไกล หรือเป็นการกระทำเมื่อวานนี้เองก็ตาม นี่คือกฎแห่งกรรม หรือกฎแห่งการกระทำที่ยุติธรรมที่สุดเสมอ แต่ความน่าสนใจมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรลงไปอย่างเดียวนะลูก มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจกลไกนี้ไหม เวลาที่เราเจอปัญหา แล้วเราร้องโวยวายว่าทำไมต้องเป็นกู นั่นแปลว่าเรากำลังปฏิเสธเหตุที่เราเคยสร้างไว้ เราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีโดยไม่อยากรับผิดชอบต้นเหตุ หรือบางครั้งเหตุปัจจัยนั้นอาจจะไม่ได้มาจากเราโดยตรงทั้งหมด มันอาจจะเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากดินฟ้าอากาศ หรือการกระทำของคนอื่นที่มาเกี่ยวพันกันเหมือนตาข่ายขนาดใหญ่ แต่พอตาข่ายนั้นกระเพื่อมมาโดนเรา เรากลับเหมาเอาทั้งหมดว่านี่คือความซวยของฉัน การมองเห็นเช่นนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของการบิดเบือนความจริง เราเริ่มแยกตัวเราออกจากธรรมชาติ แยกตัวเราออกจากความเป็นเหตุเป็นผล แล้วสร้างกำแพงขังตัวเองไว้ในห้องมืดที่ชื่อว่า ห้องแห่งผู้ถูกกระทำ ในห้องนั้นมีแต่เสียงสะท้อนความเจ็บปวดของเราเอง จนเราลืมไปว่า แม้แต่ความเจ็บปวดนี้ก็ยังมีที่มาที่ไป มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้น แล้วถ้าเรามองให้ลึกซึ้งลงไปอีกนิด เราจะพบว่าสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกหรอกนะลูก สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดเจียนตาย แท้จริงแล้วคือความคิดที่เราปรุงแต่งเสริมเติมเข้าไปในเหตุการณ์นั้นต่างหาก พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพเลยว่า เวลาเราประสบความทุกข์ทางกายหรือทางใจ เหมือนเราถูกยิงด้วยลูกศรดอกแรก นั่นคือความเจ็บปวดตามธรรมชาติ รถชนก็เจ็บ ป่วยก็ทรมาน ถูกด่าก็แสบแก้วหู นี่คือลูกศรดอกที่หนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังมีร่างกายและสังคม แต่เชื่อไหมลูก คนส่วนใหญ่ไม่ได้เจ็บแค่เพราะลูกศรดอกแรก แต่เรามักจะรีบคว้าธนูมายิงซ้ำใส่ตัวเองด้วยลูกศรดอกที่สอง ดอกที่สาม และดอกต่อๆไป ลูกศรพวกนี้มีชื่อว่า ความโกรธแค้น ความน้อยใจ ความกังวล และที่สำคัญที่สุดคือลูกศรที่ชื่อว่า ทำไมต้องเป็นกู นี่แหละลูก ลูกศรอาบยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด พอลูกถูกรถเฉี่ยว ลูกศรดอกแรก แทนที่ลูกจะแค่จัดการเรื่องประกันหรือรักษาแผล ลูกกลับเริ่มคิดวนเวียนว่า ทำไมซวยแบบนี้ วันนี้วันพระแท้ๆ ทำไมคนนั้นขับรถแย่จัง ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องนี้ ฉันคงเป็นคนบาปหนา เห็นไหมลูก ความคิดพวกนี้คือลูกศรดอกที่สอง สาม สี่ ที่เรากระหน่ำยิงใส่ใจตัวเองซ้ำๆ จนแผลที่ควรจะหายง่ายๆ กลายเป็นแผลเวอะหวะ เรื้อรังและเน่าเฟะอยู่ในใจ การที่เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด มันทำให้เราขยายความทุกข์ให้ใหญ่โตเกินจริง จากเรื่องอุบัติเหตุธรรมดา กลายเป็นเรื่องของชะตากรรมที่กลั่นแกล้ง จากคำนินทาของเพื่อนร่วมงาน กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทั้งโลกเกลียดเรา การปรุงแต่งนี้เรียกว่าสังขาร คือการที่จิตเราเข้าไปยึดถือและปรุงรสชาติให้เผ็ดร้อนกว่าความเป็นจริง และเจ้ารสชาตินี้เองที่ทำให้เราดิ้นทุรนทุราย ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว ถ้าเราลองหยุดความโวยวายในใจ แล้วหยิบแว่นขยายมาส่องดูเจ้าตัวการที่คอยยิงลูกศรดอกที่สองใส่เรา เราจะพบว่าคนยิงไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือสิ่งที่เรียกว่า อัตตา หรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั่นเอง คำว่ากูในประโยคที่ว่า ทุกอย่างเกิดแต่กับกูนี่แหละ คือนายทุนใหญ่ที่คอยสนับสนุนความทุกข์ทั้งหมด อัตตาเปรียบเสมือนตุ่มน้ำที่เปราะบาง ยิ่งตุ่มใบใหญ่ พื้นที่ผิวที่จะรับแรงกระแทกก็ยิ่งมาก ยิ่งเรามีความเป็นตัวกูของกูสูงมากเท่าไหร่ พื้นที่ในใจเราก็จะเต็มไปด้วยจุดอ่อน ใครพูดอะไรมากระทบนิดเดียว ก็เหมือนเอาเข็มมาจิ้มตุ่มแตก แต่ถ้าตุ่มใบนั้นเล็กลง หรือกลายเป็นความว่างเปล่า เข็มที่ทิ่มแทงเข้ามาก็จะผ่านอากาศไป ไม่สามารถสร้างรอยแผลใดๆได้ ลองสังเกตดูสิลูก เวลาที่เรารู้สึกทุกข์มากๆ มักจะเป็นเวลาที่เราหวงแหนสถานะของตัวเองมากที่สุด ห่วงว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ห่วงว่าเราจะเสียหน้าไหม ห่วงว่าสิ่งที่เป็นของเราจะหายไป ความหวงแหนนี้สร้างแรงตึงเครียดมหาศาล เราพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเรา ให้โลกหมุนรอบตัวเรา พอมีอะไรผิดเพี้ยนไปจากที่กูต้องการแม้เพียงนิดเดียว กูก็จะร้องโวยวายทันที ธรรมชาติเขาไม่ได้มีหน้าที่มารองรับความต้องการของใคร ธรรมชาติเขาดำเนินไปตามกฎของเขา ฝนจะตก แดดจะออก คนจะแก่เจ็บตาย หรือสิ่งของจะแตกหัก มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก แต่พอเราเอาคำว่ากูเข้าไปแต้ป้ายไว้ว่า นี่รถของกู นี่ลูกของกู นี่ร่างกายของกู พอสิ่งเหล่านั้นเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เราจึงเจ็บปวดเหมือนเนื้อตัวฉีกขาด เพราะเราเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง และสำคัญผิดว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านั้นอย่างแท้จริง เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวกูนี่แหละคือตัวปัญหา เราต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งที่น่าตกใจ แต่ก็ปลดปล่อยเราได้มหาศาล นั่นคือความจริงที่ว่าเราแทบจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ร่างกายที่เราฟูมฟักดูแลมาอย่างดี วันหนึ่งมันก็จะเหี่ยวย่น เจ็บป่วย และเสื่อมสลายไปโดยที่เราไม่อาจห้ามปราม จิตใจของเราเองก็เช่นกัน เดี๋ยวก็คิดดี เดี๋ยวก็คิดร้าย เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็เศร้า มันผุดขึ้นมาเองตามเหตุปัจจัย เราสั่งให้มันหยุดคิดก็ไม่ได้ สั่งให้มันมีความสุขตลอดเวลาก็ไม่ได้ ถ้าแม้แต่กายและใจนี้เรายังบังคับบัญชาให้เป็นดั่งใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนับประสาอะไรกับสิ่งภายนอกลูกเอ๋ย คำพูดของคนอื่น สภาพเศรษฐกิจ การจราจร หรือนิสัยของคนรัก สิ่งเหล่านี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยสิ้นเชิง การพยายามจะไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือการวิ่งชนกำแพงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็มานั่งร้องไห้ว่าทำไมกำแพงไม่พัง แต่หัวเรานี่แหละที่แตก ความทุกข์ที่ว่าทำไมต้องเกิดกับกู ส่วนหนึ่งมาจากการที่เราดื้อดึง ไม่ยอมรับกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้ เราอยากให้ทุกอย่างเที่ยง อยากให้ความสุขอยู่ตลอดไป อยากให้คนรักไม่เปลี่ยนแปลง อยากให้สุขภาพแข็งแรงยั่งยืน พอความจริงปรากฏว่ามันทำไม่ได้ เราก็ผิดหวังและตีโพยตีพาย การตระหนักรู้ว่าเราไม่ได้ยิ่งใหญ่คับฟ้า และเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระแสธรรมชาติ ไม่ใช่การยอมจำนนแบบคนขี้แพ้นะลูก แต่มันคือปัญญาขั้นสูง คือการรู้จังหวะชีวิต เหมือนนักโต้คลื่นที่รู้ว่าเราสั่งคลื่นทะเลไม่ได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะทรงตัวอยู่บนคลื่นลูกนั้นได้ ไม่ว่ามันจะสูงหรือน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม เมื่อเราเลิกพยายามจะไปฝืนบังคับเกลียวคลื่น สิ่งที่เราทำได้และควรทำที่สุด คือการถอยออกมาหนึ่งก้าว ถอยออกมาจากบทบาทของผู้เล่นที่กำลังอินกับละครดราม่า มาเป็นคนดูที่นั่งมองละครฉากนั้นด้วยใจที่เป็นกลาง นี่คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม คือการฝึกสติหรือการรู้เนื้อรู้ตัว ลองดูนะลูก ครั้งต่อไปที่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น แทนที่จะกระโจนลงไปในบ่อแห่งอารมณ์ แล้วตะโกนว่า ทำไม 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 ให้ลองสูดหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้นหนอ ตอนนี้มีความน้อยใจเกิดขึ้นหนอ เปลี่ยนจากกูโกรธ เป็นเห็นความโกรธ เปลี่ยนจากกูทุกข์ เป็นเห็นความทุกข์ แค่เปลี่ยนคำพูดในใจและเปลี่ยนมุมมองนิดเดียว ความหนักของอารมณ์จะเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนเรานั่งอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำ แล้วเห็นขอนไม้เน่าลอยผ่านมา ขอนไม้นั้นเปรียบเหมือนอารมณ์ขุ่นมัวหรือเรื่องราวร้ายๆ ถ้าเราเป็นผู้เฝ้าดู เราก็แค่เห็นว่า อ๋อ มีขอนไม้ลอยมา แล้วเดี๋ยวมันก็ลอยผ่านไป แต่ถ้าเรายึดความเป็นตัวกู เราจะกระโดดลงไปในน้ำ กอดขอนไม้นั้นไว้ แล้วโวยวายว่า ทำไมขอนไม้ถึงเหม็น ทำไมมันถึงสกปรก แล้วเราก็จมน้ำไปพร้อมกับมัน การฝึกเป็นผู้เฝ้าดูคือการคืนความเป็นธรรมให้จิตใจ มันช่วยตัดวงจรของกรรมไม่ให้สืบต่อยาวนาน เพราะเมื่อเราแค่รู้แล้วไม่ปรุงแต่งต่อ อารมณ์นั้นก็จะเกิดแล้วดับไปตามธรรมชาติของมัน ไม่กลายเป็นตะกอนทับถมในใจ ไม่กลายเป็นเชื้อไพลให้เราไปทำกรรมใหม่ๆ ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายเราในอนาคต นี่คือวิธีหยุดวงจร ทุกอย่างเกิดแต่กับกู ที่ชะงัดที่สุด พอเราเริ่มเฝ้าดูบ่อยเข้า เราจะเห็นเลยว่าเจ้าตัวกูที่ชอบเรียกร้องความสนใจนี้ มันเหมือนเด็กดื้อที่ขาดความอบอุ่น ยิ่งเราดุด่าว่าอย่าคิดมากสิ หยุดเครียดเดี๋ยวนี้นะ มันยิ่งร้องไห้เสียงดังยิ่งอาละวาด ดังนั้นนอกจากสติที่ใช้เฝ้าดูแล้ว ยาขนานเอกอีกตัวที่แม่บุญมีอยากให้ลูกใช้ คือความเมตตา โดยเฉพาะความเมตตาต่อตัวเราเอง หลายคนเข้าใจผิดว่าการลดละตัวตนคือการเกลียดตัวเอง หรือการกดข่มความต้องการของตัวเอง ไม่ใช่นะลูก การลดละตัวตนคือการเข้าใจธรรมชาติของกายและใจอย่างถ่องแท้ แล้วดูแลมันด้วยความรักที่ประกอบด้วยปัญญา เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้น อย่าซ้ำเติมตัวเองว่า ฉันมันแย่ ฉันมันไม่ได้เรื่อง แต่ให้โอบกอดความรู้สึกนั้นไว้ เหมือนแม่กอดลูกที่กำลังร้องไห้ บอกกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ มันเหนื่อยใช่ไหม แม่รู้นะว่าเจ็บปวด การพูดกับตัวเองดีๆแบบนี้ ไม่ใช่การโอ๋ตัวเองให้เหลิงนะ แต่เป็นการใช้น้ำเย็นเข้าลูบไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจ เมื่อใจเราได้รับความเมตตา มันจะเริ่มคลายความกำแน่น มันจะเริ่มอ่อนโยนลง และเมื่อใจอ่อนโยน ปัญญาก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้น เรามักจะใจดีกับเพื่อนที่กำลังทุกข์ แต่กลับใจร้ายกับตัวเองที่สุด วันนี้ลองเปลี่ยนใหม่นะลูก ลองเป็นเพื่อนแท้กับตัวเอง ในวันที่โลกร้ายใส่เรา เราต้องไม่ร้ายตอบ และที่สำคัญที่สุด เราต้องไม่ร้ายใส่ตัวเอง การให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาด การยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คือการปลดโซ่ตรวนที่ล่ามตัวกูเอาไว้กับอดีต เมื่อเรามีทั้งสติที่คอยรู้ทัน และมีความเมตตาที่คอยหล่อเลี้ยง ขั้นตอนสำคัญต่อไปคือ การปล่อยวาง คำนี้พูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกินใช่ไหมลูก เพราะเราชินกับการแบกมาทั้งชีวิต เราถูกสอนให้แบกความรับผิดชอบ แบกความคาดหวัง แบกหน้าตาทางสังคม จนเรานึกไม่ออกว่า ถ้าไม่แบกแล้วจะอยู่ยังไง การปล่อยวางในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงการทิ้งการงาน ไม่รับผิดชอบหน้าที่ หรือนอนเฉยๆไม่ทำอะไรนะลูก แต่หมายถึงการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ คือทำเหตุให้เต็มที่ด้วยเจตนาที่ดี แต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ยอมรับมันตามความเป็นจริง ไม่เอาใจไปผูกยึดว่า ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น เหมือนลูกถือแก้วน้ำ ถ้าลูกถือไว้นานๆ โดยไม่วาง แขนลูกจะล้า จะสั่น จะปวดร้าวไปทั้งตัว แก้วน้ำใบเดิม น้ำหนักเท่าเดิม แต่ที่มันหนักขึ้น เพราะลูกถือค้างไว้ ความคิด ความแค้นใจ ความน้อยใจว่าทำไมต้องเป็นกู ก็เหมือนแก้วน้ำใบนั้น ยิ่งคิดซ้ำๆ ยิ่งย้ำคิดย้ำทำ ก็เหมือนยิ่งกำแก้วแน่นขึ้น ลองแบมือออกสิลูก จินตนาการว่าลูกกำลังแบมือที่กำแน่นมานาน วินาทีที่ลูกคลายมือออก ของที่ลูกกำไว้อาจจะร่วงหล่นลงพื้น แต่ความรู้สึกเบาสบายที่มือมันคุ้มค่าไม่ใช่หรือ การยอมรับว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด และสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ในแง่ที่เป็นบทเรียน จะช่วยให้ลูกวางแก้วน้ำแห่งความทุกข์ลงได้ วางลงที่นี่ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอให้เรื่องจบก่อนถึงจะวางใจได้ แต่เราวางใจได้เลยในวินาทีนี้ แม้ปัญหายังแก้ไม่เสร็จ แต่ใจเราเป็นอิสระได้ก่อน เมื่อเราวางลงได้ เบาได้ เราจะเริ่มสัมผัสรสชาติของอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่ หรือคนรอบข้างจะปฏิบัติตัวกับเรายังไง แต่มันคืออิสรภาพจากความยึดมั่นถือมั่นของเราเอง ลองมองดูโลกในมุมใหม่ มุมที่ไม่มีตัวกูไปขวางอยู่ตรงกลาง ลองมองต้นไม้โดยไม่คิดว่ามันจะให้ร่มเงาแก่กูไหม มองท้องฟ้าโดยไม่บ่นว่าฝนจะตกใส่กูหรือเปล่า แต่ให้มองสรรพสิ่งอย่างที่มันเป็น มองเห็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันของทุกสรรพสิ่ง ว่าเราเป็นเพียงคลื่นลูกเล็กๆในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ เราไม่ใช่ศูนย์กลาง แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด เมื่อมุมมองเปลี่ยน ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อทำร้ายกู จะเปลี่ยนเป็นทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมดาของมัน และเราเรียนรู้จากมันได้ วิกฤตจะกลายเป็นโอกาสในการฝึกใจ คนที่ทำร้ายเราจะกลายเป็นครูที่มาสอบอารมณ์เรา ความสูญเสียจะกลายเป็นเครื่องเตือนสติให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ ใจของลูกจะกว้างขวางขึ้นเหมือนท้องฟ้า เมฆหมอกแห่งความทุกข์อาจจะลอยผ่านมาบ้าง แต่มันก็บดบังท้องฟ้าไม่ได้ตลอดไป ท้องฟ้าไม่เคยผลักไสเมฆ ท้องฟ้าแค่โอบรับทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ด้วยความรู้ตื่นและเบิกบาน เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะลูก แม่บุญมีอยากบอกว่า เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันอาจจะมีวันที่ลูกเผลอกลับไปแบกโลกไว้อีก มีวันที่ลูกเผลอตะโกนถามฟ้าดินว่าทำไมต้องเป็นกูอีกครั้ง มันไม่เป็นไรเลย นั่นคือธรรมดาของมนุษย์ที่ยังมีกิเลส แต่ทุกครั้งที่ลูกรู้ตัว ทุกครั้งที่ลูกดึงสติกลับมาได้ นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้ว จงจำไว้เสมอว่า ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้เท่ากับความคิดของเราเอง และไม่มีใครจะปลดปล่อยเราได้นอกจากตัวเราเองเช่นกัน กรรมเก่าอาจจะกำหนดบทบาทที่เราต้องเจอในฉากนี้ แต่กรรมใหม่หรือการกระทำของเราในวินาทีนี้ คือปากกาที่เราจะใช้เขียนตอนจบของเรื่องราว เปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมต้องเป็นกู มาเป็นคำถามว่าเรื่องนี้สอนอะไรให้แก่ใจดวงนี้ เปลี่ยนจากการเพ่งโทษผู้อื่น มาเป็นการสำรวจใจตนเอง เปลี่ยนจากการแบกโลกทั้งใบ มาเป็นการประคองใจให้เบาสบายในปัจจุบัน แม่ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจ และขอให้ลูกๆทุกคนที่ได้ฟังเสียงของแม่ในวันนี้ จงมีดวงตาที่เห็นธรรม มีปัญญาที่สว่างไสว ก้าวข้ามพ้นจากหลุมพรางของอัตตาตัวตน พบเจอกับความสงบเย็นที่แท้จริง ที่ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งภายนอก ขอให้ความหนักอึ้งจงมาลายหายไป เหลือไว้เพียงความเบาสบายและความรู้ตื่น ขอบคุณที่ร่วมเดินทางทางจิตวิญญาณมาด้วยกันจนจบซีรีส์นี้ หากเรื่องราวนี้พอจะเป็นน้ำเย็นชโลมใจให้ลูกได้บ้าง แม่ฝากลูกช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆ นี้ออกไป และอย่าลืมกลับมาเติมพลังใจกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอให้ลูกเจริญในธรรม และมีความสงบเย็นในทุกลมหายใจนะลูก เจริญพร